โอเค 3 2 1 ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผม Tingz. Gamer นะครับ วันนี้ก็ห่างหายไปนาน ข้ามปีใหม่ไปเลยก็ว่ากันได้ คือนานไม่ถึงกับเกือบปีหรอก แต่ก็อีกนิดนึงก็จะครึ่งปีแล้ว ก็ต้องขอประทานอภัยสำหรับผู้ติดตามช่อง Tingz. Gamer ด้วยนะครับ ที่ ให้รอนานมากจน คิดว่าผมจะไม่ลงคลิปแล้ว แต่สุดท้ายผมก็ลงนะครับ ไหนๆก็นี่คือเวอร์ชัน 1.18 นะครับ ซึ่งผมก็เข้าไปส่องพื้นที่ อะไรมาแล้ว ถือว่ามีความน่าสนใจไม่มากก็น้อย แต่นี่ผมก็จะสร้างโลกใหม่อยู่ ว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไง คือเราจะไปอยู่ในโลกไหน เพราะว่า เรากลัวอย่างเดียวคือเกิดไปแล้วมันจะมีลาวาอยู่ข้างๆ เพราะว่าเคยแบบเมื่อกี้สร้างไปแล้วอ่ะ มันอยู่ข้างๆเลย อันนี้ก็อัปเกรดใหม่นะฮะ อัปเกรดตัวละครใหม่แล้ว นะตัวนี้ก็อันนี้คือก็ลง ไอ้นั่นไปนะฮะ ก็ ถือว่าโอเค น่าสนใจ น่าสนใจไม่ใช่น้อยเลย ก็เดี๋ยวเราจะมา เล่นกันนะครับ โอเค ไปสร้างกันเลยนะฮะสำหรับมือใหม่ก็ เวลาสร้างโลกเนี่ยก็อย่างเมื่อกี้เนี่ยเวลามือใหม่เนี่ยสมมุติว่าคนที่เล่นใหม่นะครับ ผมก็จะสอนอีกรอบนึง อันนี้คร่าวๆ จริงๆก็เวอร์ชั่นก่อนคลิปแรกๆก็สอนไปแล้ว นะ อันนี้มาสอนคร่าวๆ อันนี้ก็คือจะเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีให้แบบอะไรแต่เรา จะเข้าอันนี้ create new create new ก็เข้ามาก็จะแบบมีจีปาถะอะไรเนี่ย โอ้โห คือกดไปนี่คืออยากเข้าไปเล่นอะไรเต็มที่เลย แต่อันนี้ เราจะสร้างโลกใหม่นะ ซึ่งรอบที่แล้วผมเล่นอะไร easy easy ใช่ไหม รอบนี้อย่า normal รอบนี้กูเล่น hard เลยครับ ชื่อก็ นะฮะ Tingz World Tingz World เขียนถูกอีกหรือเปล่า ก็ไม่รู้แต่ก็ น่าจะถูกแหละ นะ ซึ่งก็มีอะไรเยอะแยะมากมาย ให้เราไปกดไปตั้งค่าเล่นกันได้ Starting map เนี่ยมันก็แบบ มันก็เหมือนกับให้เริ่มอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ Bonus chest เนี่ยก็คือเกิดมาก็คุณจะมีกล่องมีที่ขุดมีอะไร แต่ว่าเราอยากเฟี้ยวนะฮะ เราต้องการแบบ คือไม่ถ้าเราเอามันไม่ท้าทายแน่นอน Simulation Distance for chunk เนี่ยก็คือแบบ คุณสามารถที่จะแบบมี เขาเรียกว่าให้โหลดอะไรหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนี่เดามั่วยังไม่ได้ค่อยได้สืบข้อมูลอะไรมาก ลืมไปแล้วแหละ แต่ที่เรารู้ก็คือ show coordinate ก็คือโชว์พิกัด ซึ่งเราจะเอาตัวนี้โชว์พิกัด respawn tick speed tick speed ก็โอเคมันถ้าเมื่อสมมุติว่าคุณตั้งค่าอะไรเสร็จหมดแล้ว คือคุณจะไม่ตั้งอะไรแล้ว create ไปซะ Create New Create World ไปเลยนะครับ ซึ่งถ้ามันมี achievement ขึ้นก็ถือว่าโอเค เป็นอะไรที่ดี รอบนี้เราจะสร้างบ้านยังไง เราจะสร้างบ้านยังไง โอเค อ้าว โหลดแล้วจ้า โอ้โห มาถึงกูก็อยู่ในพื้นที่ที่เป็นมงคลสำหรับวันตรุษจีนปีนี้นะฮะ ก็สำหรับวันตรุษจีนปี 2022 นี้ก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะฮะ ผมก็อัดคลิปตั้งแต่วันตรุษจีนเลย ตัดต่อก็น่าจะช่วงนั้นแหละนะ วันนี้ทำยังไงดี เราจะทำอะไรดี ยังไง คือก็ <sighs> มีไอซ์แพ็คไอซ์ด้วย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อะไร ทำไมมันสกมกได้ขนาดนี้ การยินแบบ generate world อะไรขึ้นมาแบบ คือน้ำแข็งลอยบนพื้นอะ เอ้ยแต่สวยนะ อย่าชออย่าเจอหมีโคอาล่ามาแล้วกันนะ เพราะว่า <laughs> พี่หมีขาวโหดมากนะ ตบทีก็น่าจะร่วงกาไป ไม่มากก็น้อย เฮ้ยลูก เฮ้ย เฮ้ย ลูกน้ำแข็งลูกนี้สวยอะ เนี่ย น้ำแข็งลูกนี้สวยมากเลย น้ำแข็งลูกนี้สวยมากเลย สวยจริงๆ สวยจริง นะกิ่งทอง สมแล้วคู่ครอง น้องเป็นเศรษฐี คำถามแรกที่ผมอยากจะถาม นั่นก็คือ ทุกคนที่เข้ามาเล่นใหม่ๆ เด็กๆ น้องๆ อะไรเป็นกันหมดแน่นอนฮะ จะสร้างบ้านตรงไหน แต่โอเค ตัดไม้ก่อน คือนี่มันเป็นไม้ ไม่เชิงไม้สปูด เป็นไม่เชิงดังโอ๊กอะ แต่มันเป็นไม้สปูดแหละ เฮ้ย เดี๋ยว มันไม่ดำขนาดนี้ไม่ใช่เหรอวะ หรือว่ามันดำ หรือว่า 1.18 มันดำขนาดนี้แหละ แต่มันไม่น่าดำนะ มันไม่น่าดำนะ แต่ว่ามันน่าขาวมากเลย ทุย ขอบพระคุณครับ ได้10 โก เป็นอะไรที่ดีมาก คือมันก็กระตุกนิดนึง แต่ก็ถามว่าลื่น มันก็ลื่นขึ้นนะ มันก็ลื่นกว่าที่แบบที่แล้วลื่น อันนั้นคือกระตุกจริง รอบนี้ก็จะเล่นแบบว่าไม่เหมือนรอบที่แล้วนะฮะ คือรอบเนี้ยเรามีกฎตั้งกฎกับตัวเองเลยก็คือเราจะสร้างบ้านเอง อันนี้ข้อหนึ่งนะ คือจะไม่อาศัยหมู่บ้านแล้ว เพราะว่าคือมันจะต้องมีการพ่วงกับการตกแต่งบ้าน ซึ่งอลังการงานสร้าง ซึ่งถ้ามี NPC อยู่เนี่ย บางทีก็ดี แต่ว่า ไม่อะ <laughs> ขอร้องนะฮะ นี่เล่นในโหมด hard นะ ตายของตก ไม่ว่า คือ creeper ระเบิดแน่นอน <laughs> คือมันไม่มีหุบเขา คือไม่มีภูเขา ตอนนี้มีแต่ภูเธออะ เล่นมุกได้อีก <laughs> หวังว่าขุดไปไม่เจอถ้ำแล้วเจอ creeper นะ ไม่ได้กลัวหรอก แต่คือตอนนี้สภาพผมตอนนี้คือยังไม่ได้มีความพร้อมอะไรขนาดนั้น โอเค ขุดไปก่อน เอาเป็นงี้คือขุดไปได้ยินเสียงถ้ำก็คือคิดอย่างเดียวก็คือมัน ไม่ธรรมดา โอ้โอ้ไม่ธรรมดา โอเค เรามี ไม้เท่านี้ใช่ไหม ทำยังไงต่อ โอเค จุดมา4อัน เอามาก่อน เฮ้ย เดี๋ยว เอาอีก4 8 12 16แม่งไปเลย 16แม่งไปเลย แล้วก็ฟุบ บอกแล้วพี่น้องพี่ขาเป็น บอกไปหลายคลิปแล้ว ตอนนี้ กี่โมงแล้ว เที่ยงวันทันเหตุการณ์ โอเคไป วางโต๊ะ crafting table ไปแล้วก็ ทำประตูไหม ทำดิ ไม่ทำจะเข้าบ้านแล้วจะกันซอมบี้ยังไง จริงๆในโหมด hard อะเอาจริงๆถ้าเจอผีเจอซอมบี้เนี่ยบางทีก็กันไม่อยู่นะ นี่เล่นในโหมด hard นะ ถ้าเล่น hardcore ด้วยบอกได้เลยว่า กูตกใจ ตกใจนะ โอ้ โอ้ โอ้แม่เจ้า คือเข้าใจไหม รู้เล่นในโหมด hard กูก็น่ากลัวแหละแล้วคือทำอะไรเนี่ย อ๋อทำที่ขุด โอเค แล้วก็ คือกูขี้เกียจมานั่งวางแล้ว เสียเวลาแล้ว ตาบ สร้างแพลตฟอร์มเพิ่มนิดนึง คือให้มันบ้านเรามีพื้นที่ในการ วางนู่นวางนี่ คือแรกๆก็จะเป็นบ้านดินแบบนี้แหละ หลังๆก็ค่อยพัฒนาไปเนาะ คือช่วงแรกๆใครมันจะแบบบ้าบอพัฒนาอะไรเก่งขนาดนั้น แล้วบอกได้เลยว่าถางป่านี้หมดแน่นอนครับ คือถ้าซอมบี้เข้ามาประตูบ้านนี่คือ จบนะ จบเลย โอเค โอ้ย โอ้ คืออยากจะถามโมแจงมากเลยว่า เวลาส่งข้อความหรือว่าจะได้อะไรสักอย่างเนี่ย ไม่มาทีเดียววะ คือมาทีเดียวยังพอดีใจนะ ยังพอลุ้น ยังพอตกใจครั้งเดียวนี้ตกใจหลายรอบ คือตกใจหลายรอบมากจนแบบเราจะทำไฟกันนะฮะ <gasps> โอ้ my god ไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวกูทำเตาก่อนเลย คือเข้าใจไหมขี้เกียจมานั่งวางแล้ว มันเสียเวลาแล้ว คือขุดมาเจอถ่านนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ สิเป็นเสร็จสร้างเดี๋ยวเจ้าของนี่แหละโอ้โห คือทุกน้องๆคือไม่ต้องกลัวหรอกน้องๆเสียงน้องๆอาจจะไม่คือเสียงข้อความเด้งมันอาจจะไม่ดังหรอกเพราะว่า ผมอาจจะรีเสียงอะไรให้ไงแต่ว่า ใส่หูฟังเล่นอะมันดัง เอาไปเคไป แล้วจะมี สิ่งมีชีวิตตัวไหนมาเกิดไหม โอเคสว่างกระจ่างใจมน ทำได้มักโดยมากผล แล้วทุกคนจะถามว่าแล้วผมจะสร้างบ้านยังไง ก็สร้างตามอัตภาพของเราแหละแต่ว่าตอนนี้คือเราขอขยายพื้นที่ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะหาเตียงมานอนข้ามคืนด้วยเพราะว่า บางเวลาเราไม่อยากบวกกับ monster อะเราก็ต้องทำแบบนี้แหละ แล้วบ้านพี่ Tingz จะสร้างแบบไหนครับ ก็สร้างตามแบบอัธยาศัยของเราอะ เพราะว่านี่ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ว่างๆจะไปหาหมามาเลี้ยงด้วย เสริมบารมีเฉยๆ โอเคมีฐานระดับหนึ่งแล้ว โอ้โห ออกไปกูก็ตายดีครับ <laughs> เอาจริงๆนะช่วงแรกๆเนี่ยโหมด hard นี่เป็นอะไรที่แบบ คือไม่ต้องห่วง ขุดบ้านกันยาวๆ จังหวะนี้โอเคเราก็ทำไม้ แพลงไปเลยเพราะว่าเรามีฐานแล้ว แล้วก็ทำเป็นกล่องเก็บของใช่ครับ ทำกล่องเก็บของครับ ทำกล่องเก็บของแล้วก็จะขยายพื้นที่บ้านให้ได้มากที่สุดนะเท่าที่จะทำได้ แล้วก็จะตกแต่งภายในด้วยแล้วก็ โอ้จริงปะ อันเนี้ยยัดไปเลย จริงๆมันเผาได้นะถ้าเป็นสมัยก่อนมันเผาไม่ค่อยได้หรอก ขอร้องนะ อย่าพังประตูกูก็พอ อย่าพังประตูบ้านกูก็พอ เราจะย้าย crafting table มาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ คือ ตรงยังไงอ่ะ จะไว้ยังไง อย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาขยายแล้วค่อยมาต่อเติมทีหลัง ละกัน ซึ่งบ้านไม่ได้ออกแบบนะ ยังไม่ได้คิดเลย แต่ว่า เอาไป2อันไป เพราะยังไงเราก็ขุดกันยาวๆอยู่แล้ว ถ้าได้ยินเสียงดังปังปังปังก็คือโอเค ไม่มีอะไรมากครับ <laughs> โดนทุบบ้าน เพราะว่าโหมด hard เนี่ย เอาจริงๆนะ โหมด hard จะเป็นอะไรที่เสี่ยงที่สุดแล้ว เพราะว่า เป็นโหมดที่ คือถ้าเราตายก็ตายเลยอ่ะ มันตายง่ายอยู่แล้ว เพราะว่า โหมด hard เนี่ย monster จะตีแรง แรงมาก กระแสแรงกล้าเลยแหละทีเดียว ส่วนถ้าเป็นโหมดธรรมดานี่บอกไว้เลยว่า ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ นี่เห็นไหม ภาพลื่นขึ้นเยอะ ลื่นๆอย่างนี้ไม่มีที่ไหนแล้วนะ โอ้โห ลื่นมากกระตุก <laughs> frame rate กูไปแล้ว ไม่น่าชื่นชมเลย เดี๋ยวเราจะขยายพื้นที่บ้านเล็กน้อย ให้มีพื้นที่ใช้สอยเยอะหน่อย กูเริ่มหลอนมึงแล้ว จริงๆนะเริ่มหลอนแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราเอานี่มากันไว้ก่อนเลย โอเค เริ่มมี monster แล้วครับ ข้างบน เริ่มมี monster เกิดแล้ว เป็นอะไรที่น่ากลัวสะพรึงกลัวที่สุดแล้ว แล้วเล่นในโหมด hard กรุณาอย่าวิ่ง ช่วงแรกๆเป็นไปได้อย่าวิ่งเลย เพราะข้างบนนี้ monster เริ่มเกิดแล้ว เริ่มชุมแล้ว เอานี้นะ ไม่ใช่มึงเกิดในนี้ซะละ <laughs> แบบเกิดในบ้านตัวเอง คืออย่างน้อยเกิดข้างนอกแบบมี creeper 4-5 ตัวข้างนอกหน้าบ้านยังดีกว่ามีตัวอะไรอยู่ในบ้าน อยากทำบันไดมากเลยนะ เอาจริงๆ อยากทำบันไดมากเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวไปตัดไม้ก่อน นี่คือไม่ได้คิดไง มาถึงก็ไม่ได้คิดจะตัดไม้ไง แต่ทำขวานด้วย เอาไปจาม เดี๋ยวไปทำขวานไม่สบายกันครับ เอาไป ใช้ในทางการแพทย์เพราะมันไม่สบาย ผมเป็นขวานจาม แทนแทน ซอมบี้กูมาแล้ว โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยว เราค่อยเอาขวานไปจามมันข้างบน แต่ skeleton นี่คือเป็นอะไรที่แบบ คือการเล่น Minecraft นะ น้องๆจะต้องมี skill ในการฟังเสียง เสียงก็สำคัญเพราะว่า เสียง monster อะไรพวกเนี้ยมันมีความสำคัญอย่างหนึ่งแต่แต่ละตัวที่มีเสียงไม่เหมือนกัน แต่เสียงที่ทุกคนจะถ้าน้องๆเห็นว่ามีเสียง monster ตัวไหนที่ต้องระวังเนี่ย มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ ชื่อว่า Creeper เสียง คือเสียงมันจะ อย่างเงี้ย ถ้าเจอเสียงนี้ปุ๊บ น้องๆทำใจได้เลยครับ ตัวนี้อันตรายที่สุดแล้ว กับตัวของน้องๆ และก็บ้านของน้องๆ อันนี้พูดจากใจเลยนะ การสร้างบ้านของเรานี่ก็เป็นอะไรที่แบบก็แรมอยู่นะ คือช่วงแรกๆ อย่าริไปบูกับ monster เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราไม่ค่อยมีอะไร คือเกิดมาปุ๊บก็คือเรามีแต่ตัวเปล่าอะเรามีแต่ตัวกับหัวใจเท่านั้นอะคือการไปบวกกับ monster ในสภาพที่แบบไม่มีอะไรนี่เป็นอะไรที่มันไม่ได้ท้าทายนะ ถ้าตายมานี่โคตรแย่เลยนะ เพราะว่าเรายังไม่มีเตียง ยังไม่มี checkpoint ใช่ไหม คือเกิดมามันก็เกิดในจุด spawn ที่เรามาตอนแรกอยู่แล้ว ซึ่งถ้าคนที่เกิดจุด spawn เนี่ยเคยเห็นนะ เคยไปดูเขามานะ เจอแบบตายปุ๊บแล้วยังไม่ได้นอนไม่มีเตียงอ่ะ ไปเกิดอยู่จุด spawn อ่ะ แล้วจุด spawn ไปเจอ creeper อีกอ่ะ มันเหมือนกับตัว skeleton ยิงตายปุ๊บสักพักตัว creeper ระเบิดซ้ำมันเป็นอะไรที่ซ้ำซ้อนมากแล้ว map โอ้โห คือตอนนั้นคือแบบสงสารมากเลยนรกมากเลยอ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ